สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการแบบตีน้ำซูชินะครับวิธีการผสมน้ำซูชิสำหรับการผสมข้าว สำหรับทำซูชิโดยเฉพาะนะครับ อย่างแรกผม แนะนำ อันนี้คือเห็นไหมครับ vinegar seasoning หมายถึงว่า มันเป็นยี่ห้อฟูจินะฮะเป็น vinegar seasoning สำหรับ ไอ้ตีข้าวซูชิโดยเฉพาะที่ผมเคยแนะนำไปนะฮะเห็นไหม มันเขียนติดว่า rice vinegar ใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็จะออกรสเปรี้ยวๆหน่อย ส่วนผสมนะฮะ นี่คือน้ำตาลทราย ถ้าเราเพื่อนๆเราอยากจะเอาแบบ brown sugar และอันนี้เป็นไว้ รู้สึกจะเป็นน้ำตาลขาวนะนี่นะ แบบละเอียดเราจะเอาไม่ละเอียดก็ได้เพราะว่าเวลาเราผสมกันแล้วมันจะ ตีมันก็ละลายหมด อันนี้คือเกลือนะครับ อันนี้คือเป็นแบบเกลือ3ส่วนนะที่ผสมกันทำนะ ผมก็จะบอกคร่าวๆก่อนว่ายังไง อย่างแรกผมก็จะ เอาน้ำข้าวเนี่ย มาใส่ไว้ ตีไว้ตรงนี้เลย กล่องใหญ่มันก็ประมาณ20ลิตรได้นะ วิธีการของผมก็พยายามแบบ คือผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้อง พยายามต้องวาง ของอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะทำต้องวางข้างบนนะ ไม่วางกับพื้นนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าวางพื้นเนี่ยหนึ่ง เวลาเราเดินหรือว่าเวลา เราขยับอะไรอาจจะมีฝุ่น อะไรเงี้ยมันปลิวเข้าได้ในส่วนผสม ฉะนั้นเวลาเรา ทำกับข้าวหรือทำกับข้าวหรือว่าเวลาทำตีข้าว สังเกตเห็นไหมครับหุงข้าวตีข้าวผมจะทำแบบเป็นชั้นวางหมดเลย ไม่ทำกับพื้น การตีน้ำซูชิก็เหมือนกันตีน้ำซูชิ rice vinegar สำหรับที่ผสมกับข้าวซูชินะ เราก็ต้องมาข้างบนเหมือนกัน ผมก็จะกรองนะ จะกรองให้ได้ คืออันนี้คือสำหรับของ ที่ผมทำงานอยู่ตรงห้างเนี่ยนะ คือผมก็จะผสมแบบ15 ลิตรไปเลยเกือบหมดกล่องเลย เพราะอันนี้มันใส่ได้ประมาณ10-20 ลิตรได้ ฉะนั้นเวลาเราผสมน้ำตาลผสมอะไรไป มันก็อาจจะไม่ได้ มันจะเกินล้นเกินฉะนั้นผมก็จะ ใส่แค่ประมาณ15 ลิตรก่อน ส่วนผสมนะฮะที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือน้ำ rice vinegar 1น้ำตาล 1 2 3 เกลือ ที่จริงอาจจะใส่อย่างอื่นไปก็ได้นะถ้าเพื่อนๆชอบอย่างใส่ส้ม ไปก็ เอาส้มแช่ไว้เลย อันนี้สำหรับเป็นทำเป็นธุรกิจขายนะฮะ แต่ถ้าอย่างเพื่อนๆเรา จะทำซูชิแบบ ทำสำหรับภายในครอบครัวทำกินอะไรเนี่ย ก็สามารถไปซื้อ ผมว่าตามห้างต่างๆมันจะมีแบบขวดเล็กๆอ่ะ เอาขวดนั้นอ่ะมาชิมดูก่อนที่จริงเขาผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะในขวดน้ำ vinegar ตรงนั้นน่ะน้ำ vinegar สำหรับทำซูชิแต่เราก็ ถ้าเราชอบหวานเราก็ add น้ำตาลเข้าไป คือเพิ่มน้ำตาลเข้าไปเอ๊ะรู้สึกว่ามันหวานเกินหรือว่ามัน ตอนแรก สูตรของมันจริงๆมันจะเปรี้ยว น้ำข้าวนี่นะเปรี้ยว ฉะนั้นเราก็เพิ่มน้ำตาลเพิ่มเกลือไปเราก็ชิมดูตามรสชาติที่เราชอบไม่ต้องไปทำตาม คือ สูตรตาม Google สูตรตามอะไรที่เราเรียนรู้มามันเป็นสูตรของแต่ละคนความชื่นชอบของแต่ละคน เราชอบกินแบบไหนเรารู้ตัวเราเองมากที่สุดฉะนั้นเราผสมตามที่เราอยากกินไปเลย ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะคนเรากินไม่เหมือนกัน ผมเลยแบบว่า อันนี้ผมสอนวิธีการ หุงข้าวซูชิวิธีการตี อันนี้ก็จะมาวิธีการผสมน้ำว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง คือ สามารถไปทำได้เลย ก็เห็นใน Facebook เพื่อน Facebook นะก็ทำซูชิให้หลานกินนะให้ลูกกินนะ ก็โอเค ก็ดีครับเดี๋ยวผมจะสอนเป็น step step แนะนำ ในสิ่งที่ผมรู้ ในสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็เดี๋ยวจะบอก ทุกคนไป ถือว่าแบ่งปันความรู้ ให้ซึ่งกันและกันนะ บางอย่างผมไม่รู้ผมก็ไปเสาะหาตามYouTube บ้าง ตาม Google บ้าง แต่ว่าพอผมได้มานี้ผมก็ดูคือจะให้เราไปทำตามแบบสูตร คนนู้นคนนู้นคนนู้นคนนี้ไม่ได้เพราะว่าเราชอบไม่เหมือนกันรสชาติคนกินไม่เหมือนกัน รสชาติ คนกินของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีก ฉะนั้นเรามาทำ สูตรที่นี่ถ้าทำเหมือนซูชิถ้าทำเหมือนเมืองไทยก็ไม่ได้อีกฉะนั้นต้องปรับสูตรให้เข้ากับคนอเมริกัน ให้เข้ากับคนเฉพาะเจาะจงเฉพาะพื้นที่นะผมว่านะ เราก็จะขายได้ แต่ผมยังไม่มีร้านเป็นของตัวเองนะเลยพูดไม่ได้ ถ้ากลับไปเมืองไทยเปิดร้านเอง ได้ลองทำดู อันนั้นเรื่องอนาคต ค่อยว่ากันอีกที อันนี้ผมก็แนะนำน้ำข้าวได้ละ ตอนนี้ก็เป็นน้ำตาล นี่เป็นน้ำตาลนะ มันจะสอบเลย แล้วก็เป็นเกลือ ผมจะเอาไม้ตีข้าว ไม้ตีข้าวเป็นการข้าว ล้างมือให้สะอาดก่อน ทำอะไรต้องล้างมือล้างอะไรให้สะอาดนะ ต้องใส่ถุงมือใส่อะไรให้เรียบร้อย แต่เวลาเราทำกินในครอบครัวนะ ไม่ต้องใส่ถุงมืออะไรก็ได้ เพราะว่าน้ำข้าวน้ำอะไรที่เรามาผสมเราก็ซื้อมันเป็นขวดเล็กๆเราไม่ได้ผสมเพื่อสำหรับการขายอะไรนะการขายต้องผสมเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ทำแค่นิดเดียวพอ ก็ตีให้น้ำตาลมันละลาย ตีให้น้ำตาล เกลือ โอ้ไม่งั้นถ้าเราไม่ตีละลายเนี่ยมันจะ ไปอยู่ที่ก้น ไปอยู่ที่ก้นนะ มันจะไม่ละลายแล้ว มันจะเหนียวมันรสชาติออกมาไม่เต็มที่ ฉะนั้นเราต้องตีละลายให้หมด ก็จะตีอย่างเงี้ยตีมันละลายเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็เราก็ เวลาหุงข้าวเสร็จ เวลาเราหุงข้าวเสร็จเราก็สามารถ พอเราหุงข้าวเสร็จเราก็สามารถใส่แล้วก็ใส่ไปได้เลย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ผมก็จะแนะนำวิธีการ ตี ทำการผสมส่วนผสมสำหรับการทำน้ำผสมน้ำซูชินะฮะไรซ์ vinegar สำหรับการผสมกับข้าวซูชินะ ก็ เราชอบรสชาติแบบนั้นเราก็เพิ่มไปเราชิมดูแล้วมันเปรี้ยวไปเราก็เพิ่มหวานหน่อยเพิ่มน้ำตาลหน่อย ไม่อยากให้เลี่ยนไปก็ใส่เกลือไปหน่อยดับไปถ้าอยากให้มีกลิ่น รสชาติออกมาก็ใส่สาหร่ายแห้ง ถ้าภาษาญี่ปุ่นจะเรียกคัมบุผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาไทยเรียกว่าสาหร่ายอะไรนะ สาหร่าย ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ส้ม เข้าไปก็เหมือนกับว่าเป็นการดองอะ ดองไว้เลยอะ มันก็จะรสชาติออกมา อร่อย จะมีกลิ่นส้มกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องตีให้ละลายให้หมดนะเพื่อนๆนะ เวลาเรา ผสมเสร็จแล้วเพราะไม่งั้นนะรสชาติของ น้ำข้าวจะไม่เท่ากันนะ อาจจะมีเค็มมีเปรี้ยวมีหวานเงี้ยฉะนั้นต้อง แต่ถ้าว่าเพื่อนๆตีเข้ากันเรียบร้อยมันก็ หายห่วงมันก็สบาย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแค่นี้นะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ มีคำถามมีอะไรก็ ถามมาได้ในเพจ Facebook ใน Facebook ใน YouTube นะกดติดตามได้เลย ถ้าว่าเดี๋ยวถ้ามีคนติดตามเกิน 1,000 คนถึงจะไลฟ์ได้ตอนนี้ยังไม่มีประมาณ 20 คน <laughs> ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เริ่มทำกันไป ได้แนะนำได้บอกวิธีที่ในการที่ผม ได้เรียนรู้ ก็เดี๋ยว วันอื่นๆผมก็จะมาแนะวิธีการทำ ไม่ใช่ทำแต่อาหารอย่างเดียวนะเดี๋ยวอาจจะแนะนำวิธีการหลายๆหลายๆแบบหลายๆอย่างวิธีการใช้ชีวิตวิธีอะไรเงี้ย โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็พอแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ รักษาสุขภาพนะครับบ๊ายบาย